สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับในเช้าวันนี้เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับพระคำปฐมกาลนะครับบทที่2ครับซึ่งเกี่ยวข้องกับมนุษย์และสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมามีความสัมพันธ์กับมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างอย่างไร มนุษย์นั้นคือบุคคลที่เป็นพระฉายาของพระเจ้าหรือพระฉายของพระเจ้าพระฉายของพระเจ้าผู้มีพระทัยและพระประสงค์มนุษย์ถูกสร้างขึ้นให้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้โดยการพึ่งพาอาศัยพระเจ้าและการพึ่งพาอาศัยกันและกันถึงแม้ว่าการยอมฟังพระบัญชาของพระเจ้าผู้ครอบครองเรานั้นเป็นทางแห่งชีวิตเป็นทางที่จะนำไปถึงชีวิตที่ไม่ตายอมตะแต่มนุษย์ได้ก่อการกบฏจึงได้ไปถึงความตายและพระเจ้าจะทรงพิพากษามนุษย์ที่ได้ก่อการกบฏนั้นพี่น้องครับแต่ด้วยพระคุณพระเมตตาพระกรุณาของพระเจ้าพระองค์ได้ทรงเสด็จมาเยี่ยมเยียนคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้และเยี่ยมเยียนโลกมนุษย์โลกที่พระเจ้าทรงรักและได้สำแดงความโปรดปรานของพระองค์ เหนือผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาในพระองค์ครับ พี่น้องครับมีคำถามหนึ่งที่วนเวียนในสมองของพวกเรามาโดยตลอดใครที่เป็นมนุษย์ก็จะมีคำถามนี้ว่าเราคือใครกันแน่เราคืออะไรกันแน่มีคนไม่น้อยซอมซ่อและมีใจคับแคบไม่ว่าจะเป็นความคับแคบเรื่องเงินทองคนหลายหลายคนครวญครางหลายหลายคนก็ถอนหายใจหลายหลายคนก็โศกเศร้าสลดใจท่ามกลางอารยธรรมทางวัตถุที่หรูหราท่ามกลางวิทยาศาสตร์ที่เจริญท่ามกลางนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย พี่น้องครับเรามักจะเห็นคนกอดกันนะครับครอบครัวที่กำลังล่มสลายด้วยวิกฤตการณ์ต่างๆพวกเขาพยายามลุกขึ้นด้วยสุดกำลังด้วยความเต็มที่ครั้งหนึ่งแต่พวกเขาก็อาจจะล้มเหลว พวกเขาอดอยากหิวโหยความรักหิวโหยความหมายของชีวิต และเมื่อเขาพบกับวิกฤตการณ์ต่างๆพวกเขาหันมาดูว่าฉันคือใครกันแน่พี่น้องครับพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราสร้างเราอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเรียกว่ามีศักดิ์ศรีที่สูงส่งครับ และความมีเกียรติของมนุษย์นั้นปรากฏอยู่ในการทรงสร้างของพระเจ้าพวกเราถูกสร้างขึ้นมาและทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นมาสรรพสิ่งถูกสร้างขึ้นมาโดยพระวาทะหรือคำบัญชามนุษย์นั้นพระเจ้าตรีเอกานุภาพได้ทรงปรึกษาหารือกันว่าให้เราสร้างพี่น้องครับให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเรา เมื่อพระเจ้าได้สร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์แล้วพระเจ้าอวยพรทุกสิ่งที่มีชีวิตว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินสำหรับมนุษย์พระเจ้าก็อวยพรเช่นนั้นครับและพร้อมทั้งอวยพรและมอบสิทธิอำนาจให้ครอบครองสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นด้วยการดำรงชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่นั้นมาจึงมีลักษณะเฉพาะพิเศษที่แตกต่างจากสรรพสิ่งที่ถูกสร้างอื่นๆครับและในเวลาเดียวกันนั้นเราพวกเราเผ่าพันธุ์ของเรามนุษย์เผ่าพันธุ์ที่เรียกว่ามนุษย์จึงมีศักดิ์ศรีจึงมีเกียรติสูงมาก พี่น้องครับพวกเราทั้งหลายทุกคนเป็นพระฉายาของพระเจ้า นี่คือคำประกาศ เป็นประกาศสิทธิ์ของพระเจ้าที่มีผลกระทบ อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราครับ พวกเรานั้น ถือว่ามนุษย์ทุกคนเท่ากัน ความเสมอภาคความเป็นอยู่อันใดก็ตาม จะมีอำนาจเหนือมนุษย์ก็หามิได้ครับ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นพระฉายาของพระเจ้ามีความมีศักดิ์ศรีมีเกียรติเท่ากันครับการมีศักดิ์ศรีและมีเกียรติของมนุษย์ปรากฏอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่2ข้อที่7นะครับพระเจ้าได้ทรงปั้นพี่น้องครับอย่างอื่นพระเจ้าสั่งครับแต่ในปฐมกาลบทที่2ข้อที่7ได้บรรยายว่าพระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีถ้าเราสังเกตประเด็นนี้อย่างเดียวนะครับเราก็เห็นว่ามนุษย์นั้นเป็นเพียงสิ่งที่เป็นเชิงวัตถุมีก้อนดินเป็นองค์ประกอบแต่พระคัมภีร์กล่าวต่อไปว่าพระเจ้าทรงระบายลมปราณแห่งชีวิตเข้าทางจมูกของอาดัมดังนั้นมนุษย์จึงเป็นผู้ที่มีชีวิตมนุษย์จึงไม่ใช่ก้อนดินอีกต่อไปครับแต่เป็นผู้ที่มีชีวิตที่สามัคคีธรรมสื่อสารกับพระเจ้าได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้นั่นคือความเป็นอยู่หรือการมีชีวิตที่มีบุคลิกภาพครับแต่นั่นคือเป็นสิ่งที่เราบอกว่าเราเองนั้นเป็นผู้ที่มีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีวิญญาณที่มาจากพระเจ้าวิญญาณที่พระเจ้าระบายเข้ามาสถิตอยู่ในเรา สิ่งที่น่าเสียดายเสียใจถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมในโลกมนุษย์ก็คือการดูถูกกันและกันการดูถูกความมีศักดิ์ศรีและการไม่ให้เกียรติกันและกันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นอาชญากรรมครับเป็นการลดพระฉายาของพระเจ้า ทำให้พระฉายาของพระเจ้าตกต่ำลง มนุษย์จึงกลายเป็นสินค้าครับ มนุษย์ได้กลายเป็นทาสของวัตถุครับ มนุษย์เดินไปเดินมาแบบไร้จุดหมาย ในชีวิตที่โดดเดี่ยวท่ามกลาง คนเยอะแยะมากมาย ในยุคที่เสื่อมทรามนี้นะครับพี่น้องครับทำให้ความคิดเรื่องพระฉายาของพระเจ้า หลุดออกไปครับหลุดออกไปจากห้วงความคิดของมนุษย์ พี่น้องครับหากจะถามว่าอะไรคือวัตถุประสงค์ที่คริสตจักรตั้งอยู่บนในโลกนี้ในทุกวันนี้ครับวัตถุประสงค์ที่คริสตจักรตั้งอยู่ในโลกนี้ในทุกวันนี้ก็เพื่อให้คนทั้งหลายที่สูญเสียตัวเองไปสูญเสียพระฉายาของตัวเองไปจะได้รับความเป็นมนุษย์ที่เป็นพระฉายาของพระเจ้ากลับคืนมาครับพี่น้องครับโปรดฟังอีกครั้งครับคริสตจักรนั้นตั้งอยู่บนโลกนี้ก็เพื่อให้คนทั้งหลายที่สูญเสียตัวเองไปสูญเสียพระฉายาของพระเจ้าไปจะได้รับพระฉายาคืนครับจะได้รับความเป็นมนุษย์คืนและจะสร้างวัฒนธรรมแห่งการดำเนินชีวิตที่ให้เกียรติและนับถือซึ่งกันและกันและก็ยังทำลายกำแพงแห่งชั้นวรรณะลงทำลายกำแพงแห่งการกีดกันการ discriminate ก็คือการเหยียดผิวการแบ่งชนชั้นวรรณะออกไปครับพี่น้องครับคริสตจักรจะต้องเป็นอย่างนี้ถ้าคริสตจักรไม่สามารถทำเช่นนี้ได้โลกก็ไม่มีความหวังอะไรอีกแล้วครับพี่น้องครับเราจะมาดูกันว่าคริสตจักรของเรานั้นเป็นคริสตจักรที่มีความเท่าเทียมที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันที่ ให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และเป็นแหล่งที่จะนำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กลับคืนมาหรือไม่ นั่นคือน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าครับ พระเจ้าทรงปั้นเราอย่างดีครับเราทั้งหลายเป็นดินเหนียวพระเจ้าทรงเป็นช่างปั้นซึ่งปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่64ข้อที่8พวกเราทั้งหลายเป็นผลงานเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์ได้ทรงปั้นเราด้วยความเอาใจใส่ด้วยความตั้งพระทัยครับเราอยู่ในแผนการเราอยู่ในพระประสงค์และอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับ นั่นคือการที่เราเองนั้นได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในฐานะที่เราเป็นมนุษย์จากพระเจ้าแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองอย่ารู้สึกผิดอย่ามีความรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อย อย่าทำลายชีวิตของเราขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะเห็นความหมายชีวิตเห็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเราเห็นพระประสงค์ก็คือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราทำสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่จะเห็น ชีวิตของเราเป็นอย่างนี้มีชีวิตอยู่อย่างนี้มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่สำคัญที่สุดมีชีวิตอยู่เพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อทำให้พระมหาบัญชาของพระองค์สำเร็จพี่น้องครับเราคิดประเด็นเหล่านี้และเราใคร่ครวญประเด็นเหล่านี้มากมายมากน้อยแค่ไหนครับขอพระเจ้าเสริมกำลังเสริมความคิดและให้ชีวิตของพี่น้องที่จะเต็มล้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อาเมนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รักพระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์ มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่นรักแท้ใน พระองค์